จังหวัดฉะเชิงเทรา คุณตาสูงวัย มะเร็งเบาหวาน รุมเร้าเดินวนโบสถ์สามรอบไม่มีพัก ตื้นตันใจเกาะชายผ้าเหลืองหลานชาย สามโรครุมเร้าสู้ไม่ถอย คุณตาสูงวัย เจ็ดสิบห้า ปี มะเร็งเบาหวานหัวใจ รุมเร้าเดินวนโบสถ์วัดแจ้งบางคล้า สามรอบไม่มีพัก ตื้นตันใจได้เกาะชายผ้าเหลืองหลานก่อนตาย สาวเล็กสาวใหญ่ไม่มีถอย เอวพังเป็นพัง ขอมันไว้ก่อน บรรยากาศขบวนแห่นาครอบพระอุโบสถ วัดแจ้งบางคล้า ตำบลบางคล้า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เนืองแน่นไปด้วยสาวเล็กสาวใหญ่ที่พากันไม่สนแดนกระจายในแบบไม่มีใครยอมใคร บนความสนุกสนานในเสียงกลองแตรวงของการนำขบวนแห่นาคคือ นายกิตติพศหรือโดโด้ สกุลเรืองศรี ที่เข้าอุปสมบทตามศาสนา จะเห็นว่าบรรยากาศที่มีคนร่วมกว่า ห้าร้อย คน แน่นรอบพระอุโบสถและบริเวณวัด ทราบว่ามีคุณตาในวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่ชาวบ้านในเรือนนอกพื้นที่ชุมชนวัดแจ้ง ให้การเคารพนับถือคือคุณตาสำเริง สกุลเรืองศรีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ที่ป่วยโรครุมเร้าระยะสุดท้ายอย่างมะเร็งหัวใจเบาหวาน แต่ร่างกายกลับสุดเซอร์ไพรส์คุณตาเดินสะพายบาตรและตาลปัตรรอบพระอุโบสถสามรอบแบบไม่มีเหนื่อย ผู้สื่อข่าวได้สอบถามคุณตาถึงความรู้สึก บอกว่าจากการที่ป่วยด้วยโรครุมเร้าระยะสุดท้ายแต่หัวใจไม่เคยสิ้นหวัง ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน สิ่งสำคัญสุดในวันนี้ก็คือการได้บวชหลานชาย ที่รอคอยมานานและตามคำโบราณเพียงขอตามฝันที่หวังจะได้เกาะชายผ้าเหลืองหลานชายก่อนตาย เท่านี้ก็สุขใจแล้ว ทันทีที่ครบสามรอบความสนุกสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยก่อนส่งนาคเข้าไปทำพิธีบวชบรรพชาด้านในพระอุโบสถ ก็คือการโปรยทานที่จะเห็นว่าเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครยอมใคร บนเสียงหัวเราะตามวิถีคนไทย เราชาวพุทธ หลังบวชเสร็จห่มผ้าเหลืองเดินออกมารับการบิณฑบาตที่งดงามตามหลักพระพุทธศาสนาต่อไป
ได้บวชลูกชายหลานชายครั้งเนี้ย
ใช่
ดิรู้สึกเป็นไงมั่ง
ก็ดีใจ
ดีใจเนาะอืม คุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่เนาะอืมแต่ก็ อ่ายัง เดินรอบสามรอบ
สามรอบ
เนาะ โดยร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักเนาะ และคุณตา ปลื้ม หลานชายคนนี้ไหม
เออ
อืม
คืนมันกลับมามันก็มานอนอยู่ด้วย
อืม
กลับมาจากโรงเรียนก็มานอนอยู่ ตอนนี้สองคน
ครับอืมนอน
ไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่หรอกนอนกับนอนกับอย่างนี้นอนกับตา
อ๋อ นอน อ๋อ นอนกับตาด้วยเนาะอืมแสดงว่าสนิทกันตลอด
กับด้วย เออใช่
เนาะ อืม
มาไปเรียนแล้วก็คิดถึงมัน
ครับ
มาไปทีบอกมันจะมาให้
อืม
มันก็โทรมาหาเรื่อย
ครับ
เป็นไงเป็นไง โทรมาถามประจำ
อืม ครับอืม
สราวุธ บุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน